สวัสดีครับ Royal Master คิมบอมซูครับ ผู้ประสบความสำเร็จที่มีความสุขเพราะอะโทมี่ Royal Master คิมบอมซู ทุกคนกำลังรับมือกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ได้ดีอยู่ไหมครับ ช่วงนี้เวลาอ่านข่าว จะรู้สึกได้ว่าตอนนี้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลย การทำงานแบบไม่เจอหน้าเริ่มมีมากขึ้น และทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้โดยไม่ต้องออกนอกบ้าน หรือเรียกว่าอุดอู้อยู่บ้านก็ได้ ทำให้เปอร์เซ็นต์การเติบโตของอาหารจัดส่งถึงบ้านสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การช้อปปิ้งก็เหมือนกันครับ แอปพลิเคชันช้อปปิ้งทั่วโลกเนี่ยมีการซื้อที่เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคโรนาทำหน้าที่เป็นเหมือนไก่ปืน ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อการปฏิวัติอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ ในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังเปลี่ยนแปลง มันดูเหมือนการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นรวดเร็วนะครับ แต่จริงๆแล้วการทำงานที่บ้านหรือการติดต่อแบบไม่พบหน้ากัน สิ่งเหล่านี้ เอ่อเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในหนังสือเรื่อง คลื่นลูกที่สามที่เขียนมานานแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ แต่ก่อนหน้านี้ผู้คนเกลียดการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นช้ามาก จนทำให้เจอสถานการณ์ที่เราจะหลีกเลี่ยงกับการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้อีก เหมือนงาน Success Academy แม้ว่าเราจะเคยรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก แต่เราจะหยุดทำธุรกิจรอจนกว่างาน Success จะจัดก็ไม่ได้นะครับ เหมือนกับที่เราจัดงานออนไลน์ Success Academy แต่ละคนก็ทำธุรกิจในขอบเขตที่ทุกคนพอจะทำได้ ทำในออนไลน์นะ ติดต่อกันแบบไม่เจอหน้าเป็น New Normal เพื่อการอยู่รอดในยุคที่มีกฎเกณฑ์แบบใหม่ ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับ แต่อะโทมี่เองก็เร่งมือ และตัดสินใจด้วยความรอบคอบว่าจะเป็นธุรกิจที่สามารถอยู่รอดได้ ซึ่งผมรู้สึกขอบคุณอะโทมี่มากๆเลย แล้วนักธุรกิจของเราก็เหมือนกันนะครับ ช่วงแรกอาจจะงงๆสับสนกันหน่อย แต่ตอนนี้ก็ปรับตัวดำเนินธุรกิจต่อไปได้ และเตรียมอนาคตกับธุรกิจนี้ได้ครับ จริงๆแล้ว อย่างตัวผมเนี่ยได้รู้จักกับอะโทมี่จากคนในครอบครัว แต่ตอนนี้พอผมมาคิดดูถ้าผมไม่ได้รู้จักกับอะโทมี่ ในยุคที่ลำบากแบบนี้ ผมจะต้องเตรียมตัวยังไงให้อยู่รอด แค่คิดก็กลัวแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณอะโทมี่ที่ทำให้เราปรับตัวเข้ากับยุคใหม่นี้ได้ และตอนนี้ก็ทำธุรกิจให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปกันอยู่ครับ ทางเลือกบังคับเพื่อความอยู่รอดก็คืออะโทมี่ สุดยอดธุรกิจที่สามารถเตรียมตัวเพื่ออนาคตได้แบบนี้ ผมเคยเกือบปล่อยให้หลุดมือไปแล้วครับ ก่อนที่ผมจะเจอกับอะโทมี่ ผมเคยทำงานในบริษัทใหญ่และส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานที่สาขาต่างประเทศ ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดใจรับกับอะโทมี่ยาก ตอนแรกน้องของภรรยาผมมาพูดให้ผมฟังเกี่ยวกับอะโทมี่ ผมทำงานในบริษัทใหญ่มานาน แล้วสามในสี่ก็ไปอยู่ที่สาขาต่างประเทศ เลยไม่มีโอกาสได้รับข้อมูลอะไรแบบนี้ ผมก็เลยพูดกับน้องภรรยาที่มาคุยกับผมว่า ไม่ทำ ผมปฏิเสธเรื่อยๆมาตลอด ปฏิเสธมาหกเดือน แล้วผมก็บังเอิญได้ไปฟังการบรรยายของผู้ก่อตั้งบริษัท ผมก็เริ่มสงสัยเกี่ยวกับบริษัทอะโทมี่ และการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นกับผม ตอนแรกพอผมได้ฟัง เอ่อ รู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่บริษัททั่วไปที่ผมเคยคิดเอาไว้เลยนะครับ มันไม่ใช่เลยจริงๆ แล้วผมก็เคยเป็นคนที่บริหารบริษัทมาก่อน ผมก็เลยเริ่มสงสัยเกี่ยวกับวิธีการบริหารบริษัท และคุณค่าแห่งอนาคตของผู้ก่อตั้งคนนี้ครับ ผมก็เลยเริ่มจากการศึกษาตรวจสอบเกี่ยวกับธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นเลย เมื่อลองศึกษาดูแล้ว คนรู้จักที่สนิทกับผมมากที่สุด นั่นก็คือภรรยาของผมต่อต้านมากเลยล่ะครับ ผมเลยถามเหตุผลว่าทำไมคุณห้ามไม่ให้ผมทำ สินค้าใช้แล้วดีค่าสมัครก็ไม่มีค่ารักษายอดก็ไม่มี ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลย ลองทำสักครั้งดีไหม เพราะก็มีเวลาทำอยู่พอผมพูดออกไป คำนี้คำเดียวของภรรยาทำให้ผมสำเร็จครับ เธอบอกว่าจริงๆแล้วสินค้าอะโทมี่ที่ว่าดี เธอก็ลองใช้แล้วรู้ว่าดี แต่ว่าถ้าจะมาทำธุรกิจกับบริษัทนี้ ภรรยาถามผมว่า แล้วบริษัทนี้จะทำตามสัญญาที่พูดไว้ได้ไหม แล้วเชื่อถือในประธานบริษัทได้มากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วเวลาเราทำธุรกิจไปแนะนำธุรกิจให้กับใครสักคน แล้วเขาตัดสินใจมาทำธุรกิจกับเราจริงๆ แต่ถ้าบริษัทดันลำบากลงหรือไม่ทำตามสัญญา ก็จะเป็นการทำให้คนที่เราชวนมาเสียเวลา ภรรยาผมเลยห้ามเอาไว้เพราะเหตุนี้ครับ ดังนั้นก่อนที่ผมจะส่งต่อข้อมูลเกี่ยวกับอะโทมี่ สามเดือนแรกผมศึกษาเกี่ยวกับบริษัทอย่างละเอียด ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่จะล้มละลายไหม และวิสัยทัศน์ของท่านประธานนั้น ผมจะสามารถฝากอนาคตกับเขาได้หรือเปล่า กว่าผมจะศึกษาเสร็จผมใช้เวลาสามเดือนครับ ระหว่างที่ผมศึกษาเกี่ยวกับอะโทมี่ตลอดสามเดือน คุณค่าแห่งอนาคตของอะโทมี่และวิสัยทัศน์ของประธานบริษัท มันใช่สำหรับผม ผมเลยตกลงทำธุรกิจ ถ้าดูธุรกิจตอนนี้ ในยุคโคโรนาแบบนี้ ถ้าอนาคตเรามองไม่เห็นทาง หรือคนรอบข้างที่กำลังกังวลกับชีวิตอยู่ ผมอยากบอกพวกเขาว่าผมเลือกถูกแล้ว ด้วยธุรกิจที่ชื่อว่าอะโทมี่ทำให้ชีวิตของผมกำลังเดินอยู่บนทางแห่งความสำเร็จนะครับ โดยเฉพาะเวลานี้ ผมรู้สึกขอบคุณอะโทมี่มากๆ และดีใจมากเลยครับ สามเหตุผลที่ทำให้เลือกบริษัทอะโทมี่เพราะสิ่งนี้ครับ สิ่งที่ผมศึกษาและใช้ในการตัดสินใจเลือกอะโทมี่ มันมีจุดที่สำคัญอยู่ไม่กี่ข้อนะครับ แต่มาตรฐานในการเลือกอะโทมี่ของผมนั้น ข้อแรกคือความมั่นคงที่บอกว่าบริษัทจะเจ๊งหรือไม่ครับ มีความมั่นคงทางการเงินมากน้อยแค่ไหน ข้อที่สองคือพลังในการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ และข้อที่สามคือความสามารถในการบริหารและวิสัยทัศน์ของประธานบริษัท ถ้าผมไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียด ผมคงไม่ตัดสินใจทำ แต่สามมาตรฐานนี้ ที่ผมศึกษาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วก่อนจะเริ่มทำธุรกิจ ทำให้ผมเริ่มทำธุรกิจและตอนนี้ก็สำเร็จครับ สิบ ปีผ่านไป ถ้าดูผลลัพธ์ของบริษัทอะโทมี่ตอนนี้ มีข้อมูลมากมายที่ยืนยันถึงมาตรฐานนั้นโดยที่คุณไม่ต้องมาพิสูจน์เองเลย อะโทมี่ได้พิสูจน์ให้เห็นด้วยตาแล้วในตอนนี้ มาตรฐานเหล่านั้นที่ผมเคยตรวจสอบ ผมจะเอามาพูดให้ฟังวันนี้ครับ ข้อแรกถ้าเราดูความมั่นคงทางการเงินของบริษัท ถ้าดูการเติบโตของยอดขายนะครับ อะโทมี่เริ่มเปิดเป็น Network Marketing ในปี สองพันเก้า สร้างยอดขายได้ เจ็ดร้อย ล้านบาท เติบโตจนปี สองพันสิบเก้า มียอดขายรวมสาขาต่างประเทศได้ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท ผมคนที่เคยบริหารบริษัทและวิเคราะห์ด้านธุรกิจ ในบรรดาธุรกิจทั่วโลก ผมไม่เคยเห็นบริษัทไหน มีสถิติการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีกราฟลงตลอด สิบ ปีแบบนี้ แบบที่อะโทมี่เป็นเลยครับ ความมั่นคงทางการเงินมีหัวข้อแตกย่อยอีกเยอะ แต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่ค่าใช้จ่ายครับ พอดูค่าใช้จ่ายของอะโทมี่ อะโทมี่มีค่าใช้จ่ายไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งธุรกิจทั่วไปจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยเฉพาะธุรกิจขายตรงส่วนใหญ่จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอะโทมี่มีค่าใช้จ่ายเพียงหนึ่งในสองหรือหนึ่งในสามเท่านั้นเอง แต่อะโทมี่ก็ยังดำเนินธุรกิจต่อไปได้ แค่ดูสองข้อนี้ของความมั่นคงทางการเงิน ก็เห็นถึงโครงสร้างที่ไม่มีทางล้มละลายเป็นอันขาด ถ้าตอนนี้คุณกำลังศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจอะโทมี่อยู่ ผมคิดว่าข้อนี้เป็น point สำคัญเลยครับ ต่อไปคือพลังในการเติบโตของอะโทมี่ เราต้องมาวิเคราะห์กันว่ามีอะไรบ้าง ในบรรดาพลังในการเติบโต ใน shopping mall ของอะโทมี่เรามีสินค้าอยู่ สี่ร้อย กว่าชนิดด้วยกัน จริงๆแล้วในอนาคต บริษัทมีแผนการที่จะเปิดตัวสินค้าเป็นหมื่นหรือ สองหมื่น ชนิด ซึ่งนั่นก็เป็นไปได้ เนื่องจากมี buying power ที่เพียงพอครับ อะโทมี่ที่เคยเริ่มต้นด้วยสินค้าเพียง สอง ชนิด ตอนนี้มีสินค้าถึง สี่ร้อย ชนิด การที่เรายังทำธุรกิจอะโทมี่อยู่ ก็มองได้ว่าพลังในการเติบโตของอะโทมี่สามารถสังเกตได้จากจำนวนสินค้าที่มีนั่นเองนะครับ และบริษัทก็ไปเปิดตลาด global ซึ่งเป็นการขยายตลาด ตอนนี้เปิดไป สิบสี่ ประเทศแล้วนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้อะโทมี่กำลังทำตลาด global อยู่ ซึ่งยอดขายนั้นไม่ได้มาจากยอดขายในประเทศเท่านั้น แต่การเปิดไปยัง สิบสี่ สาขาทำให้ยอดขายอะโทมี่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ที่เราสามารถคาดถึงยอดขายที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้ ก็เพราะอะโทมี่จะขยายตลาดไปทั่วโลกให้คน เจ็ดพัน ล้านคนได้ใช้สินค้าจากเกาหลี ตลาดค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นพลังในการเติบโตอย่างเต็มที่ มองได้ว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นก็ว่าได้ครับ สุดท้ายแล้วเพื่อการดำรงอยู่ของบริษัทอย่างยาวนาน ความสามารถในการบริหารและวิสัยทัศน์ของท่านประธานเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้ามองในมุมบริษัท เอ่อ ในช่วงแรกที่ก่อร่างสร้างตัว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะแสดงออกมาให้เห็นคือความสามารถและวิสัยทัศน์ของประธานบริษัทครับ ที่ประเทศเกาหลีบริษัทขายตรงยังไม่ค่อยสำเร็จ แต่เพียง สิบ ปีอะโทมี่กลับเติบโตเป็นธุรกิจระดับ global ได้ สิ่งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดี ถึงความสามารถในการบริหารของประธานบริษัทครับ ซึ่งมีข่าวหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆ นั่นก็คือการที่ท่านประธานได้เข้าไปบรรยายในงานประชุม ซี อี โอ Council ของ ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ ที่มีผู้เข้าร่วมเป็น ซี อี โอ จากบริษัทต่างๆ ซึ่งคำที่ท่านประธานพูดจูงใจคนในที่ประชุมทำให้ผมรู้สึกได้ถึงความสามารถของประธานบริษัทอีกครั้งเลยล่ะครับ ท่านพูดไว้แบบนี้นะครับ ผมทำบริษัทขายตรงอยู่ที่เกาหลีก็จริงครับ แต่ไม่ใช่บริษัทที่จะมาแข่งกับบริษัทพวกคุณหรอกนะครับ แต่ผมสร้างเพื่อจะมาชนะบริษัทแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Amazon และ Alibaba ทำไมบริษัทขายตรงแบบพวกเราที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง หกสิบ ปี ถึงมียอดขายน้อยกว่า Walmart Amazon Alibaba ที่เพิ่งสร้างมาไม่นาน เหตุผลคืออะไรกันครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ เพราะว่าพวกเราไม่ทำสิ่งที่ผู้บริโภคชอบ นั่นก็คือเราจะต้องขายสินค้าดีในราคาถูกนะครับ แต่เพราะเราต้องให้รายได้กับเขาและต้องขายสินค้าดีในราคาแพง ทำให้ยอดขายไม่เพิ่มขึ้น ผมจะสร้างบริษัทที่เอาธุรกิจแพลตฟอร์มเป็นคู่แข่ง แล้วเอาชนะให้ได้ ผมมีหลักฐานยืนยันครับ ผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าจาก Amazon หรือ Alibaba มีความพึงพอใจอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความพึงพอใจของผู้บริโภคสินค้าอะโทมี่นั้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ยืนยันจากเปอร์เซ็นต์การคืนสินค้า ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งธุรกิจเหล่านั้นต่อให้มีรายได้แค่ไหนก็ไม่คืนกำไรให้กับผู้บริโภค แต่อะโทมี่เอา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นคืนให้กับผู้บริโภค คนส่วนใหญ่ไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เลยไม่มาทำกับเรา ถ้าเขารู้เขาเข้ามาทำแน่นอนนะครับ คนที่เข้ามาแล้วก็ไม่จากไปไหนครับ สุดท้ายแล้วคือการแข่งขันด้านเวลา ซึ่งบริษัทเรามี ดี เอ็น เอ ที่สามารถเอาชนะกับธุรกิจแพลตฟอร์มระดับโลกได้ครับ ประธานพูดแบบนี้อย่างมั่นใจต่อหน้าผู้บริหารระดับโลก ผมขนลุกกับปรัชญาการบริหารของท่านประธานมากครับ สิ่งพวกนี้ถ้าในใจคุณบอกว่าใช่แล้ว ธุรกิจอะโทมี่จะเป็นโอกาสทองในชีวิตสำหรับพวกคุณที่กำลังเตรียมตัว หลังสถานการณ์โคโรนานี้ผ่านไป ผมคิดแบบนี้นะครับ อะโทมี่สำหรับพวกคุณแล้วไม่ใช่แค่ตัวเลือก หลังสถานการณ์โคโรนานี้ สำหรับคนที่เตรียมตัวกลับมาขึ้นสู้ใหม่ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกครับ พลังแห่งการเติบโตอย่างไม่มีขีดจำกัดของอะโทมี่นั่นก็คือสินค้านั่นเองครับ พลังการเติบโตอย่างไม่มีขีดจำกัดของอะโทมี่ Absolute Quality Absolute Price สินค้า Masstige แต่การที่บริษัทอะโทมี่เติบโตมาแบบนี้ได้เนี่ย จุดสำคัญอยู่ตรงไหน รู้ไหมครับ สินค้าที่อะโทมี่มี ผมคิดว่าเป็นพลังการเติบโตที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้อะโทมี่นั้นสำเร็จแบบวันนี้ได้ คอนเซปต์ของสินค้าอะโทมี่คือ Absolute Quality Absolute Price สินค้า Masstige นั่นเองครับ จริงๆแล้วกลยุทธ์นี้ก็เป็นพลังสำคัญที่ผลักดัน ให้อะโทมี่เติบโตอย่างทุกวันนี้ได้ จริงๆแล้วท่านประธานปาร์ค ต่อให้ท่านมีความสามารถในการบริหารที่เป็นเลิศ แต่ถ้าสินค้าไม่ดี ผมคิดว่าธุรกิจก็คงไปได้ยาก แต่ว่า สองสินค้าที่สามารถคงคอนเซปต์ Absolute Quality Absolute Price ได้ สินค้า สอง ตัวที่มีมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเฮโมฮิมและสกินแคร์ Six System ในตอนแรกที่ก่อตั้งสินค้า สอง ตัวนี้คุณภาพดีมาก แต่ด้วยในสถานการณ์ตอนนั้นทำให้เราขายได้ในราคาถูก ช่วงแรกต่อให้ลำบากแต่ก็ยังสร้างสมาชิกได้ ซึ่งสมาชิกเหล่านั้น เป็นแรงสำคัญมาก ที่ทำให้เราสามารถรักษากลยุทธ์สินค้าคุณภาพดีราคาถูกนี้ไว้ได้ครับ และล่าสุดก็มีเรื่องน่ายินดีกับ Atomy ด้วยนะครับ สินค้า Absolute Cell Active Skincare ได้รับรางวัลจางยองชิว ไอ อาร์ ห้าสิบสอง ไปครับ จริงๆ แล้วการได้รับรางวัลทั้งเซตจากจางยองชิวไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับ สุดยอดเทคโนโลยีของ Absolute Cell Active Skincare ก็ได้รับรางวัลจากจางยองชิว ไอ อาร์ ห้าสิบสอง ไปเรียบร้อยแล้วครับ รางวัลจางยองชิวคือ รางวัลที่มอบให้กับสกินแคร์ที่ได้รับเลือกว่าผลิตจากสุดยอดเทคโนโลยี ในระยะเวลา ห้าสิบสอง สัปดาห์ ซึ่งส่วนของสกินแคร์บริษัทของเราได้รับรางวัลชนะเลิศไปครับ เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีสกินแคร์ ผมว่านี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลย น่าภาคภูมิใจมากเลยนะครับ และการที่เราทำธุรกิจด้วยสินค้าที่สุดยอดขนาดนี้ ผมรู้สึกขอบคุณมาก สุดท้ายแล้วนี่คือ buying power ครับ ต่อไปธุรกิจผลิตสินค้าระดับกลาง พอเห็น buying power ของเราแล้ว เขาจะอยากผลิตสินค้าดีๆ ในราคาถูกออกมานะครับ และผู้บริโภคก็ยอมรับกับสินค้านั้น และเปอร์เซ็นต์การคืนสินค้าที่ปาฏิหาริย์แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์การคืนสินค้าที่ใครก็ทำตามไม่ได้ สินค้าของ Atomy คนที่ไม่ลองใช้ก็อาจจะมีนะครับ แต่คนที่เคยลองใช้อย่างจริงจังแล้วยังไงก็กลับมาซื้อซ้ำ ซึ่งคนจำนวนมากพูดถึงคอนเซปต์สินค้าของ Atomy แบบนี้กันอยู่นะครับ และถูกพิสูจน์ให้เห็นด้วยตาด้วยเปอร์เซ็นต์การคืนสินค้าที่น้อยอย่างเหลือเชื่อเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ คนที่สนใจธุรกิจนี้ หากประสบการณ์การใช้สินค้าของคุณทำให้คุณมั่นใจกับมัน จริงๆ ถ้าคุณมั่นใจในสินค้า มันจะช่วยคุณได้มากในการตัดสินใจว่าจะทำธุรกิจนี้ไหม อะโทมี่บริษัทที่จะไม่มีทางล้มละลาย ผมจะพูดถึงแผนการตลาดให้ฟังนะครับ จริงๆ แล้วแผนการตลาดของอะโทมี่เหมือนเอาแผน binary ที่ไม่เสถียรจากทั่วโลก มาทำให้เป็นแผนการตลาดที่เสถียรและสมบูรณ์ก็ว่าได้นะครับ ปกติบริษัทที่ทำธุรกิจด้วยแผน binary สองสาย จะต้องมีค่าสมัครและค่ารักษายอด เพราะจะเป็นเงินที่บริษัทเอาไปเป็นค่าใช้จ่าย ค่าสมัครค่ารักษายอด หรือมองว่าเป็นค่าแนะนำ ทำให้โครงสร้าง binary ไม่เสถียร เมื่อทำทำไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแผนการตลาดได้ ด้วยแผนการตลาดนี้อะโทมี่จึงตัดค่าสมัครและค่ารักษายอดออกไป เป็นแผนการตลาดเดียวในโลกที่เป็นแบบ binary ที่ไม่มีค่าสมัคร แล้วสิ่งนี้เราจะต้องเข้าใจมากน้อยแค่ไหน บริษัทไบนารี่มีตั้งหลายบริษัท ทำไมพวกเขาถึงไม่ตัดค่าสมัครกับค่ารักษายอดออกล่ะ ลองมองอีกมุม แล้วทำไมอะโทมี่ถึงตัดส่วนตรงนั้นออกไปได้ล่ะครับ ผมว่าคำตอบมันซ่อนอยู่ในสินค้า Absolute Quality Absolute Price นะครับ ทุกคนครับ เพราะสินค้าตอบโจทย์ทำให้เราตัดค่าสมัครค่ารักษายอดออก เพราะต่อให้ไม่มีค่าเหล่านั้นก็มียอดขายขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีเงินไปจ่ายเป็นค่าคอม สุดท้ายและแผนการตลาดของ Atomy เป็นพลังหนึ่งที่ทำให้ Atomy เติบโต ด้วย Absolute Quality Absolute Price ไม่มีค่าสมัครไม่มีค่ารักษายอด ซึ่งเป็นจุดเด่นของแผนการตลาดของ Atomy ทำให้คนจำนวนมากและองค์กรประสบความสำเร็จ ไม่ใช่โครงสร้างที่คนมาก่อนจะสำเร็จเท่านั้น คนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจก็สามารถสำเร็จได้อย่างง่ายดายเหมือนกันนะครับ และด้วยแผนการตลาดนี้ สร้างมาแบบไม่จำกัดชั้นลึกและสะสมคะแนนอย่างไม่มีจุดสิ้นสุด เป็นการเปิดทางให้คนธรรมดาธรรมดาสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยแผนการตลาด และแผนการตลาดนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงถูกใช้มาจนถึงวันนี้เป็นเวลา สิบ ปี อีก สิบ ปีข้างหน้า ร้อยปีข้างหน้าก็จะไม่เปลี่ยนแปลง สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจนั้น ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งสำคัญมากครับ ถ้าอย่างนั้นในระบบแผนการตลาดนี้ ถ้าเราตั้งใจทำอย่างจริงจัง คิดว่านี่น่าจะเป็นธุรกิจสำหรับอนาคต น่าจะลองดูสักตั้ง ผมอยากจะบอกคุณให้ชัดๆ ว่าบริษัทนี้จะไม่มีทางล้มละลาย แผนการตลาดก็จะไม่เปลี่ยนไป แล้วคอนเซปต์สินค้าจะดีและถูกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราฝันเอาไว้ จะเกิดขึ้นได้จากตัวเรา จริงๆ แล้วคนที่สนใจและกำลังเตรียมตัวทำธุรกิจอะโทมี่อยู่ ลองทำความเข้าใจแผนการตลาดอย่างละเอียดดูนะครับ แล้วเหตุผลที่เราสามารถประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่ความสามารถของเราเอง แต่อยู่ในแผนการตลาดที่ยุติธรรมของอะโทมี่ครับ หลังจากที่เข้าใจแล้ว พอเวลาผ่านไปก็จะประสบความสำเร็จ แผนการตลาดของอะโทมี่นั้น คนจำนวนมากเข้าถึงได้เลยครับ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายมาเป็นเวลานาน คนที่เชี่ยวชาญด้านนี้ พอรู้แผนการตลาดอะโทมี่ก็เริ่มเข้ามาทำกันเยอะเลยครับ ดังนั้นทุกคนที่เข้าร่วมงานออนไลน์ Success ในตอนนี้ เพราะคุณฟังข้อมูลมาก่อน คุณก็จะรู้ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้จากแผนการตลาดนี้ อันนี้เป็นความดีใจที่ผมได้ส่งข้อมูลดีๆ ให้กับทุกคนในวันนี้นะครับ สงสัยไหมครับว่าจะทำยังไงถึงจะเป็นเจ้าของธุรกิจแพลตฟอร์มได้ อะโทมี่จะทำให้คุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเองนะครับ ช่วงนี้มีหลายคนที่กำลังลำบาก และหาทางไปต่อไม่ได้ คนยุคเบบี้บูมเมอร์เจ็ดล้านคน ถูกบังคับให้ลาออกในช่วงโคโรนานี้เกือบ สองแสนหกหมื่น คน พวกเขาถูกบังคับให้ออกจากบริษัทครับ ถ้าเราดูแล้วพวกเขายังต้องมีชีวิตอยู่อีกหลายปี และพวกเขาเหล่านั้นก็เป็นคนรุ่นที่หางานใหม่ก็ยากแล้ว คนหนุ่มสาวก็หางานทำยากเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก ถ้าดูธุรกิจและคุณค่าแห่งอนาคตของอะโทมี่แล้ว มันเหมือนกับการขายสินค้าดีราคาถูกนะครับ แต่ถ้ามองให้ไกลไปอีกนี่เป็นการทำธุรกิจอนาคตทางออนไลน์ แล้วเราก็สามารถทำการค้าระหว่างประเทศได้ทั่วโลกอีก เป็นการเตรียมตัวหลังสถานการณ์โคโรนาได้ เดี๋ยวนี้คนพูดถึงธุรกิจแพลตฟอร์มเยอะมากเลยครับ แต่การที่จะสร้างธุรกิจแพลตฟอร์มได้เนี่ย คนหนุ่มสาวจำนวนมากต้องมาลงทุนเวลา เอ่อ ลงทุนเงินสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพเพื่อก่อตั้งธุรกิจแบบนี้ แต่ธุรกิจอะโทมี่นั้น แค่เราสมัครสมาชิก และสร้างกลุ่มสมาชิก ก็สามารถเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้ได้ และสามารถค้าขายระหว่างประเทศได้ผ่านธุรกิจแห่งโอกาสนี้ ผมหวังเป็นอย่างมากให้คนจำนวนมากรู้ถึงข้อดีตรงนี้นะครับ คนยุคเบบี้บูมเมอร์ที่เกษียณแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี และหนุ่มสาวที่ไม่รู้ว่าจะหางานอะไรทำ ผมอยากให้ฟังและเอาไปคิดให้อะโทมี่เป็นโอกาสในการเตรียมอนาคตของพวกคุณนะครับ และอีกข้อที่ผมคิดก็คือ ในสถานการณ์โคโรนานี้ทำให้เกียรติและชื่อเสียงของเกาหลีอัปเกรดขึ้นมากเลยทีเดียว ผมรู้สึกว่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้นมากยิ่งกว่าช่วงโอลิมปิกอีกนะครับ ยิ่งช่วงนี้ เอ่อ เราอาจจะเคยได้ยิน K-drama K-pop เอ่อ K-wave ไม่ใช่แค่พวกนี้ที่เคยได้ยินกันนะครับ ตอนนี้เขาพูดถึง K-Premium กัน หมายถึงสินค้า Made in Korea ที่คนทั่วโลกเริ่มนิยมบริโภคกันครับ หมายความว่าพวกเขาไว้วางใจสินค้าที่ผลิตในเกาหลี โดยเฉพาะสินค้าป้องกันโรค ยิ่งเสื้อผ้านี่ยิ่งมีชื่อเสียงครับ ถ้าจะซื้อต้องไปซื้อที่เกาหลี เขาพูดกันขนาดนี้เลยนะครับ แล้วเมื่อก่อนสินค้า Made in Korea ไม่เหมือนกับ Made in Japan Made in Germany Made in ยู เอส เอ เขาจะทำให้เห็นชัดเลยครับ แต่ Made in Korea เขาจะสั่งให้เขียนเล็กๆ แต่ตอนนี้นะครับ เขาให้เขียน Made in Korea ใหญ่ๆ ไม่เพียงเท่านี้ผู้ซื้อบางคนยังขอให้ใส่รูปธงชาติลงไปอีกด้วยนะครับ อันนี้หมายความว่าอะไร สินค้าที่ผลิตในเกาหลี Made in Korea นั้นได้มาถึงยุค K Premium แล้วครับ สินค้าที่ผลิตในเกาหลีนั้น เชื่อถือได้ความรู้สึกมันต่างกันแล้วครับตอนนี้ และตอนนี้เรามีคำว่า K-Beauty ใช่ไหมครับ เหมือนรัสเซีย เครื่องสำอางนำเข้าจากเกาหลี ยอดขายเพิ่มตลอด ห้า ปีครับ เพิ่มขึ้น เก้า เท่า ดังนั้นตอนนี้ในขณะที่อะโทมี่กำลังส่งออกสินค้าไปยังประเทศต่างๆ นี่เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่เพียงบริษัทอะโทมี่เท่านั้น ถ้ามองในมุมของผมหรือมุมของอะโทมี่ การดำเนินธุรกิจระดับ global ด้วยเทรนด์ K Premium นี้ ถือว่าเป็นโอกาสเลยล่ะครับ เมื่อก่อนต่อให้เอาสินค้าดีไปขายแค่ไหน แต่ด้วยความคิดของคน เขาอาจจะไม่คิดว่าสินค้าเกาหลีเป็นสินค้าระดับพรีเมียมนะครับ แต่ตอนนี้พอสินค้าอะโทมี่ออกไปสู่ตลาดโลก คนก็จะยอมรับว่าเป็นสินค้าพรีเมียมจริงๆ เราผลิตสินค้าคุณภาพพรีเมียมในเกาหลีแล้วก็จริง แต่เมื่อก่อนด้วยความเข้าใจเกี่ยวกับเกาหลี เขาอาจจะมองว่าสินค้าเราไม่ได้พรีเมียมจริงๆนะครับ แต่พอช่วงโคโรนาคนนิยมเกาหลีมากขึ้น สินค้า Made in Korea กลายเป็นสินค้าพรีเมียมในสายตาชาวโลก ผมเลยคิดว่านี่เป็นอีกสุดยอดโอกาสในการทำธุรกิจ อันที่จริงแล้ว พอเจอกับสถานการณ์โคโรนา คนจำนวนมากลำบากและท้อแท้ หรือบางคนที่ทำกิจกรรมออนไลน์ ในวิกฤตแบบนี้นะครับ อย่างเช่น YouTube Instagram กันมากมายเลยครับ คนเราเวลาเจอกับปัญหานะครับ เจออุปสรรคก็อาจจะล้มได้ อาจจะมีคนที่ยอมแพ้ไป แต่บางคน เอาอุปสรรคเป็นการหาหนทางและโอกาสใหม่ คนที่เข้าร่วมงานออนไลน์ Success Academy ในวันนี้ ลองกลับไปคิดว่าอะโทมี่มีคุณค่าที่แท้จริงอย่างไร และอะโทมี่มีความหมายกับเราอย่างไร ในยุคที่ทุกคนกำลังลำบาก แทนที่จะคิดว่าเป็นวิกฤต ขอให้ทุกคนมองเป็นโอกาส และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ